สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจะทำแอปเปิลมูสนะคะ จากในคลิปนะคะไอใช้แอปเปิลที่แบบชั่งเป็นลูกอ่ะหนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีด แล้วก็เพิ่มอีกสองลูกนะคะ หลังจากนั้นก็ปอกเปลือกนะคะ เอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำเย็นไว้อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยค่ะ ก็ ตัดเอาส่วนที่มันเป็นหนอนเป็นแมลงเจาะนะคะ เป็นรอยนกกัดจิกกัดอะไรอย่างเงี้ย ไอก็เฉือนเฉือนออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำเย็นไว้อะค่ะทุกคน
ก็เดี๋ยวเราจะ เทแอปเปิลออกนะคะ แล้วก็ ให้สะเด็ดน้ำนิดนึง <laughs> เราแช่น้ำเย็นไว้เพื่อไม่ให้แอปเปิลแบบมันเปลี่ยนสีนะคะทุกคน แต่เดี๋ยว <laughs> สักพักก็น่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะ นะคะ นี่แอปเปิลของเรา เราจะใช้น้ำเปล่าครึ่งเดซิลิตรนะคะ ครึ่งเดซิลิตร แล้วก็ แอปเปิลของเราค่ะ ทั้งหมดนี้เลย โอเค เดี๋ยวเอาลงไปต้มค่ะ ต้มไฟอ่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปรับเป็นไฟอ่อนเนี่ยก็คือ คือต้มให้เขาเดือดก่อนนะคะทุกคน พอเดือดแล้วเราถึงจะลดไฟลงเนาะ ช่วงนี้เขากำลังแบบเริ่มเดือดนะคะ ไอ้ก็จะ คนเขานิดนึงอะค่ะทุกคน นะคะ คน เพื่อให้ แอปเปิลเนี่ยเขาแบบมีความเจอความร้อนได้ทั่วถึง แล้วก็สุกทั่วถึงกันนะคะ เดี๋ยวพอเราดูว่าแอปเปิลมันสุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไอ้ก็จะลดไฟลงเนาะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เขาก็เดือดแบบจัดๆเลยนะคะ เดือดไปได้ราวๆห้านาทีหกนาทีแล้วไอ้ก็จะลดไฟนะคะ เหลือเป็นไฟแค่เบอร์สองนะคะ เอาไฟกลางนะคะทุกคน ไฟกลาง ทุกคนตอนนี้เนื้อแอปเปิลเขาเริ่มยุ่ยแล้วนะคะ ไอก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลย ตามสูตรบอกว่าใส่แค่ครึ่งเดซิลิตร แต่ไอจะใส่หนึ่งเดซิลิตร เพราะว่า เพราะว่าแอปเปิลของไอนั้นเป็นแอปเปิลค่อนข้างเปรี้ยวค่ะทุกคน ไอจะใส่ลงไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพอใส่น้ำตาลแล้วเราก็ไอจะลดไฟเหลือแค่ประมาณหนึ่งครึ่งนะคะทุกคน หนึ่งครึ่ง ให้มันค่อยๆงวดเข้ากันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ให้มันค่อยๆงวดเข้ากัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนๆเนาะ จนกว่า น้ำตาลเราจะละลายเข้ากันดีกับแอปเปิลนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ไอจะจับเวลาไว้ประมาณ ราวๆสิบนาทีนะคะทุกคน สิบนาทีเนาะ ไอใช้ไม้พายนะคะ ช่วยบดแล้วก็จิ้มเอาแอปเปิลที่เขา กำลังนิ่มๆอยู่เนี่ยค่ะ เพื่อให้เขาแตกตัวได้ดีขึ้นนะคะ Måste hjälpa mosa för eh, våran äpplen är inte alla som mogna. Vad tror du? Var det bra?
Ja, det verkar gå bra.
Lite till? Kanske det räcker?
Mm.
โอเค ประมาณนี้ก็ค่อนข้างเนียนละ ไม่ต้องเอาเนียนมากเนาะ เพราะเรากินเอง ทุกคนค่ะ นี่คือมูสของเรานะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ขวดโหลนะคะ สามารถฟรีซได้นะคะ ใส่ถุง ถุงพลาสติกแล้วก็ฟรีซ ฟรีซ ฟรีซเข้าตู้แช่แข็งได้เลย เวลาจะเอาออกมากินก็เอาออกมาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องละลาย จนกว่ามันจะละลายอะค่ะทุกคน <laughs> มีบางชิ้นที่มันยังไม่ละเอียด แอปเปิลเรามัน มันเป็นแอปเปิลที่แบบว่ามีบางลูกที่แบบมันยังไม่สุกงอมไง มันก็จะมีความแบบแข็งนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไอลองชิมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดู ทุกคนขออภัยในความหน้ามันแผลบนะคะทุกคน <laughs> วันนี้กิจกรรมเยอะมาก เนี่ยทุกคน นี่คือ เอ่อ มูสนะคะ ที่เราต้ม ที่เราบดเมื่อสักครู่นะคะ ไอก็จะชิมรสชาตินะคะ ว้าย ลมพายุเข้าทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงลมพายุไหม ไอต้องรีบไปเก็บต้นพริกไอแล้วล่ะมูสของไออ่ะจะมีความ ความเปรี้ยว แล้วก็หวานปะแล่มปะแล่ม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแอปเปิลพันธุ์เนี้ยมันเป็นแอปเปิลพันธุ์ที่มีความเปรี้ยว แล้วเผอิญเราเก็บแอปเปิลเนี่ยตอนที่เขายังไม่งอม พอแล้ว มันไม่ควรที่จะบริโภคน้ำตาลมากเกินไป ประมาณนี้แหละทุกคนมันถึงจะได้ อ่า อย่างน้อยๆอ่ะ มันเหมือนเป็นอาหารเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะ แต่พอมันผสมน้ำตาลลงไป มันก็ดูเหมือนไม่ดีละ แต่อย่างน้อยเราก็ใส่น้ำตาลไม่ได้มากเกินไปนะคะ ทุกคน โอเค วันนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ไอ้นำเสนอว่าเราเอาแอปเปิลของเรามาทำมูสได้นะคะ มูสตัวนี้นะคะ เราไม่ใส่ อะไรที่ทำให้เหนียวนะคะ มันเป็นเนื้อของแอปเปิลกับน้ำตาลกับน้ำจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น มูสตัวนี้เขาจะกินกับข้าวโอ๊ตต้มนะคะ ข้าวโอ๊ตต้มนมสดแล้วก็ใส่มูสลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ รสชาติของข้าวโอ๊ตต้มของเราก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้เสมอๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ขวดโหลหนึ่งทุกคน อันนี้เป็นขวดโหลที่มีความจุอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะทุกคน อืม เต็มเลยถึงคอขวด โอเค เดี๋ยวปล่อยไว้ให้เย็นแล้วเราก็เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ เสร็จสับค่ะ